มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถามเข้ามานะว่ารถผมไปทำการเปลี่ยนสายพานมาใหม่นะอันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันแล้วทีนี้หลังจากที่ทำการเปลี่ยนไปสายพานขอบด้านนอกเนี่ยสายพานขอบด้านนอกนะมันขาดกระจุยกระจายขาดไปเนี่ยขอบนอกเนี่ยแทบจะ กินเข้าไปเป็น 2-3 มิลเลยอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะมันกระจุยกระจายมันเป็นผุยเลย นะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรทั้งที่สายพานเปลี่ยนมาใหม่คำตอบง่ายๆเลยนะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ฝาครอบตัวเนี้ยสังเกตมันจะมีหูสองหูซ้ายขวาเนี่ยหูสองหูซ้ายขวานะของ Honda ทุกรุ่นเลยมันจะมีหูสองหูซ้ายขวานี่ตระกูลสคุปปี้เนี่ยคลิกเนี่ย ไอ้หูสองหูตรงนี้โดยปกติมันจะเป็นลักษณะมุมโค้งอย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันจะเป็นมุมโค้งถูกไหม แต่ว่า เมื่อเราใช้งานนานไปตัวนี้มันขยับซ้ายขวา พอมันขยับซ้ายขวานะมันขยับเนี่ยมันขยับตามจังหวะสตาร์ทซ้ายขวาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไอหูตัวเนี้ยนะไอหูตรงที่เราว่าเนี่ยนะ หูตรงเนี้ย นะพอมันขยับก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กซ้ายขวามันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมจากครึ่งวงกลมมันเป็นสามเหลี่ยม พอมันเป็นสามเหลี่ยมทีนี้มันก็จะตกลงมา พอมันตกลงมาปั๊บพอมันเอียงตกลงมาต่ำลงมาเนี่ยไอเฟืองสตาร์ทข้างในเนี่ย ไอเฟืองสตาร์ทที่อยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหม เนี่ย นะเฟืองสตาร์ทที่อยู่ข้างใน มันก็จะวิ่งมาสายพานมันก็จะขึ้นไปเบียดกันกับเฟืองสตาร์ททำให้เฟืองสตาร์ทมันกัดขอบด้านข้างของสายพานทำให้สายพานของเรา ฉีกขาดด้านนอกนะเป็นผุยเลยนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะวิธีการแก้ไขก็ควรที่จะเปลี่ยนตัวนี้ฝาตัวนี้ออกแล้วก็ดูด้วยตรงปลายมันจะมีลูกยางหนึ่งตัว นะลูกยางเนี่ยเห็นไหม ขนาดของเรานะเรายังต้อง เสริมลูกยางขึ้นนะเพราะว่ากลัวมันไม่แน่นนะตรงนี้นะรถคันนี้สายพานขาดมาเนื่องมาจาก ซีลมันรั่วน้ำมันมาโดนสายพานนะก็เลยได้ทำการถอดเปลี่ยนสายพานก็ให้เพื่อนๆไปเช็คเนี่ยไอ้ฝาครอบหัวจรวดนี่แหละนะครับตัวต้นเหตุตัวปัญหาที่ทำให้ รถของเรา สายพานของเราเนี่ย มันฉีกขาดด้านนอกเพราะว่าเฟืองสตาร์ทมันหย่อนลงมาไอ้สายพานเวลา มันทำงานมันวิ่งขึ้นข้างบนแล้วมันมาเบียดกันกับเฟืองสตาร์ทที่อยู่ข้างในเนี่ย นะมันก็เลยทำให้ สายพานมันฉีกขาดนั่นเองนะเอาละคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ให้ไปทำการตรวจเช็ค ตามที่บอกตามที่แนะนำก็แล้วกันครับทุกท่าน